เข้าอยู่คุณรอครับ แล้วก็ตอนนี้ผมจะเรียนนะครับคือรู้รีวิวหมู่บ้านครับทุกคนดูนะครับว่า ผมนั้นเล่นยังไง แล้วก็มาทำยังไง เนี่ยครับคือตอนแรกผมจะเรียนห้า อ่ะเลือกเลย นี่นะครับสองตัวนี้ เออตัวนี้ผมมีน้ำแล้วของแบบ รองเท้าธรรมดาเนี่ยนะ คือถ้าทุกคนที่เสียแบบนี้ไม่ใช่อะไรครับผมเลยลำว่า คือที่ผมจะเดียวแล้วก็ยัง หัว ก็น้องมาด้วยตอนนี้กินน้ำแป๊บ ขาจะแตกนะเกะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้ครับว่าผมเล่นหมวดอะไร normal ใช่ครับ เล่นหมวด normal คือจริงๆผมกะว่าจะจับลิง แต่ลิงหนีลงน้ำอ่ะ แล้วจะไปไหนนะ คือตอนแรกผมเห็นมันว่ายน้ำ ผมได้ไปชนหน่อยแล้วมันว่ายแบบแบบ มันไปแป๊บนึงแล้วก็แบบนี้ แล้วก็หาไม่เจอเลย นั่นเลย อืมช่างตัว ไม่จริงช่าง มัน ไอยุงบะ ซึ่งก็คงขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไม่มีอะไรทำหมดแล้วประเด็นเออ ก็อาร์เนี่ยตอนแรกผมว่าจะเล่นโหมด easy นะ แต่ผมขอไม่เอาดีกว่าแล้วก็ จบไว้เพียงเท่านี้ครับจะติดตามช่องสเปโน ห้าสี่มาด้วยครับบ๊ายบาย แล้วก็อันนี้ซีซั่นหนึ่งครับ เออวันที่เท่าไหร่วะ วันที่สามโอเค นะครับบ๊ายบาย ครับอยู่คุณรอครับ แล้วก็ตอนนี้ผมจะเรียนนะครับคือรู้รีวิวหมู่บ้านครับทุกคนดูนะครับว่า ผมนั้นเล่นยังไง แล้วก็มาทำยังไง เนี่ยครับคือตอนแรกผมจะเรียนห้า อ่ะเลือกเลย นี่นะครับสองตัวนี้ เออตัวนี้ผมมีน้ำแล้วของแบบ รองเท้าธรรมดาเนี่ยนะ คือถ้าทุกคนที่เสียแบบนี้ไม่ใช่อะไรครับผมเลยลำว่า คือที่ผมจะเดียวแล้วก็ยังหัว ไปน้องมาด้วยตอนนี้ไปกินน้ำแป๊บ ขาจะแตกนะเกะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้ครับว่าผมเล่นโหมดอะไร normal ใช่ครับ เล่นโหมด normal คือจริงๆผมกะว่าจะจับลิง แต่ลิงมันหนีลงน้ำอ่ะ แล้วจะไปไหนผมอ่ะ คือตอนแรกผมเห็นมันว่ายน้ำ ผมได้ไปชนมันแล้วมันว่ายแบบนี้ มันไปแป๊บนึงแล้วก็แบบนี้ แล้วก็หาไม่เจอเลย นั่นเลย อืมช่างตัว ไม่จริงช่าง มัน ไอ้ยุงบ้า ซึ่งก็คงขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไม่มีอะไรทำหมดแล้วประเด็นเออ ก็อาร์เนี่ยตอนแรกผมว่าจะเล่นโหมด easy นะ แต่ผมขอไม่เอาดีกว่าแล้วก็ จบไว้เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมติดตามช่องสเปโน ห้าสี่มาด้วยครับบ๊ายบาย แล้วก็อันนี้ซีซั่นหนึ่งครับ เออวันที่เท่าไหร่วะ วันที่สามโอเค นะครับบ๊ายบาย